ไปปลอกไข่จระเข้กัน ชาก็ชวนพี่เลโอมาที่ศรีราชาฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มจระเข้ครบวงจรนะ วันนี้ตื่นเต้นมาก ระหว่างทางไปจุดมุ่งหมายก็มีบ่อจระเข้ ถึงแล้วมีเด็กๆ baby มาต้อนรับด้วยนะ กอดกันแน่นเลย ชากับพี่เลโอจะมาแกะไข่จระเข้ ก่อนอื่นก็ล้างมือกันก่อนนะคะ พี่เขาก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับจระเข้ที่ฟาร์มนะคะ อายุรายละเอียดต่างๆ ไข่แล้วก็การฟักไข่ คือได้ความรู้ใหม่เยอะมาก และนี่ก็คือห้องเก็บไข่จระเข้นะคะ ควบคุมอุณหภูมิด้วยน้ำต้องอยู่ในที่ที่ชื้นแล้วก็ไม่หนาวนะคะ ประมาณ สามสิบสาม องศา เป็นครั้งแรกที่เห็นไข่จระเข้ใกล้ขนาดนี้ และพี่เขาก็บอกว่าตรงที่เป็นสีดำๆอ่ะคือตัวจระเข้อยู่นะคะ ไข่เยอะมาก และพี่เขาก็เอาอุปกรณ์มานะคะ เพื่อจะสาธิตวิธีการแกะไข่ พี่เขาก็เริ่มแกะให้ดูเลยนะทุกคน มหัศจรรย์มาก ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้มาเห็นหรือมาทำอะไรแบบนี้นะคะ ดูดิทุกคนน้องยิ้มด้วยนะคะ แล้วพี่เขาก็สาธิตวิธีการจับแล้วก็เอาน้องออกมาจากไข่แล้วก็ตัดสายสะดือด้วย เสร็จแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะคะ ให้ตัวน้องหายลื่น คือเป็นจระเข้จริงๆอ่ะทุกคนไม่น่าเชื่อ แต่ตอนนี้น้องตัวเล็กเป็นแบบตุ๊กแกนะ ตาพี่เลโอแล้วนะคะ ใส่ถุงมือพี่เขาก็ยื่นไข่ให้นะ
อุ้ยได้ยินเสียงอ่ะเขาเรียกแล้ว
จริงเหรอ ปรากฏเขาพุ่งออกมาแล้วหน้าหางปะ
นี่น่าจะเป็นหาง
อุ้ยได้ยินเสียงอ่ะ
อือหือใช่ดูดิ
ยูกลัวงูด้วยอ่ะ
ใช่ นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วยู
เฮ้ย
ทุกคนคือน้องมีเสียงร้องด้วยนะคะ แล้วพี่เลโอก็พยายามแบบทนุถนอมเต็มที่เลยนะ เอาน้องออกมาจากไข่แล้วก็ตัดสายสะดือ เสร็จแล้วก็ล้างตัวน้องด้วยก๊อกเลยนะคะ แต่เราก็ต้องเปิดเบาๆนะ เดี๋ยวน้องจะตกใจ เพราะว่าน้องเพิ่งออกมาลืมตาดูโลกครั้งแรกนะคะ น้องตัวเล็กมาก แล้วก็ปล่อยน้องลงถาดอันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำยาแต่ว่าชาถามแล้วนะไม่แสบตานะคะ เขาก็จะแบบฆ่าเชื้อน้องด้วย ทำให้น้องสะอาดนะคะ น้องยังงงนะไม่เคยว่ายน้ำมาก่อน น้องเป็นพันธุ์น้ำจืดนะคะ ก็จะนิ่งและเชื่องกว่าน่ารักมาก ตาชาทุกคนก็คือใส่ถุงมือนะ ตื่นเต้นมากได้ไข่แล้ว ไข่สั่นนะทุกคนเพราะว่าน้องดิ้นแล้วก็มีเสียง
กลัว <laughs> มีเสียงด้วย
เขาหมุนตัว
ปากเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ เจ็ดห้าหนึ่งนะ คือถ้าไม่อยากแกะตรงปากอะนะกลัวเขากัดน่ะอันนี้จมูก
จับคอไว้
ไม่ไอกลัวเขากัดอ่ะ
เราต้องจับคอ นี่นี่อ้าปาก
เออเขาอ้าปากแล้วจ้า
อ้าปากแล้วจ้า นางพร้อมกัดแล้ว
โอ้ของพี่ไม่อ้าเลยอ่ะโอ้โห
ถ้าระวังโดนตาเขา
นะทำไงคะพี่เขางงมากเลยอ่ะก็เขาอ้าปากขนาดนี้อ้า
โอเค
แล้วก็ให้เข้าไปในง่ามนิ้วใช่ใช่อย่างนั้นนะคะอ่ะค่อยๆนะคะ
อุ้ย
อันนี้อย่าดึงแรงเราจะได้ตัดสายสะดือได้
เขามีสาย น้องอยู่นิ่งๆค่ะน้องน้องดิ้นมาก
จับไว้ จับไว้ชาอย่าหลุด อย่าปล่อย อย่าปล่อย
อ่า
หนึ่งสองสาม
แน่นนะคะ
แค่นั้นเอง
โอเคโอเคโอเคน้อง
น้องของอาชาซ่ามากทุกคนดิ้นเก่งนะคะ ตัวเขาก็แบบไม่ได้แข็งนะ มันก็จะไม่ได้ลื่นๆด้วยอ่ะ มันยังนุ่มๆอยู่นะคะ เพราะว่าหนังเขายังไม่แข็งอ่ะ
โอ้ดิ้นตัวนี้ดิ้นเก่ง
โอ้โหชาดิ้นแรงมาก
ฮัลโหลไฮ
ตัวแรกเรียบร้อยกว่า
ใช
หลอ่ดจระเข้ก็นิสัยไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะบาง
ก็ยูดูดิตอนยูแกะไม่ดิ้นเลยของยูของไอดิ้นแบบ
มาแกะใบที่สองกัน
อุ๊ย เอาอีกแล้วว่า
ผมมีออกออกมาเลย
ออกมาเอง
ก็หัวออกมาดีแล้ว
ไม่คือแบบมันจะโดนหน้าเขาเวลาเราแกะลงกลับไปเลยได้ไหม
ก็เราพยายามฉีกให้มาถึงตรงด้านหลังศีรษะด้านหลัง
โอ๊ย เดี๋ยวเปิดไข่จิ้มตานะน้อง
โอ้โดนตาแล้วน่ะ
เออจะเอาออกให้นี่ไงยูของไอแบบ
ร้องแล้วหาย
นี่ต้อง
แล้วพวกไข่ขาวไข่แดงหายไปไหนหมดอะครับ
เขาก็จะใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างตอนเนี้ยไข่
เอ้ ย
เพื่อให้เป็นตัวเนี่ยเหรอฮะ
แดง ใช่ค่ะใช้เป็นอาหารอ่ะ
เอ้ย
จับคอจับคอ
พี่ อ่าเปลี่ยนมือค่ะ
จับคอจับคอ
เออจับอย่างนั้นก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าดิ้นแรงดิเดี๋ยวหลุด ดิ้นทุกตัวเลยอ่ะของชา
อ่า
เอ้ย อุ้ยหลุดเองเลยอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ้าวหลุดแล้วใช่เขาไม่เป็นไรค่ะ
น้องคนที่สองไม่มีพิธีตัดสายสะดือใดๆนะคะ คือดิ้นแล้วก็หลุดเองเลย เพราะว่าบางตัวพร้อมจะหลุดอยู่แล้วนะคะ พี่เขาบอก คือของอาชาสองตัว คือสองตัวล่างเห็นปะของพี่โลคือนิ่งมาก ตัวข้างบนน่ะ ชากลัวจิ้งจกตุ๊กแกนะ แต่นี้น่ารักไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ก็คือเปลือกไข่นะคะ
ฮัลโหล หนู หนูพูดสิ เสียงจังเลย
เสียงน้องเหมือนปืนเลเซอร์ของเล่นเด็กเลยอะพี่เขาก็เอา baby มายื่นให้พี่เลโอถ่ายรูปนะคะ เต็มเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับ baby ขนาดนี้ชาก็ถ่ายด้วยนะคะ คือเต็มกำมือเลยอะก้อนของพี่เลโออะดื้อของชานะของอาชานิ่งมาก แต่ตัวที่ชาแกะไข่ออกมาคือดิ้นเก่งทั้งคู่เลยนะ เสร็จแล้วพี่เขาก็พาเราไปให้อาหารจระเข้นะคะนี่ก็เป็นจระเข้น้ำจืดทั้งหมด โตแล้วแต่ยังตัวเล็ก
ดู
คนเรียกจระเข้
มาดูนี่มาเต็มเลยโย ในน้ำอยู่ในน้ำด้วย
ในน้ำก็มาอยู่
คือบ่อนี้เขาจะชินกับการตบมือนะคะ ถ้าได้ยินเสียงเมื่อไหร่นะ เขาก็จะว่ายมายกใหญ่เลยนะ เพราะว่ารู้ว่าจะได้กิน พี่โลก็ใส่ถุงมือเตรียมป้อนนะคะ ก็จะเป็นหัวไก่นะ ก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้แบบกระตือรือร้นมากนะ แต่ถ้าโยนไปก็กินนะ พันธุ์นี้คือน้ำจืดเหมือนที่เราแกะไข่กันเมื่อกี้ ป้อนจระเข้น้ำจืดเสร็จแล้วก็เดินไปหาจระเข้น้ำเค็มนะคะ ตัวใหญ่กว่าลายไม่เหมือนกัน แล้วก็จะดุเดือดกว่านะ
ชาชาให้บอกว่าพี่เลโอปาไก่แรงมาก น้ำไก่กระจายเต็มหัวชาเลย เพราะชาชาพูดเองไม่ไหวหัวเราะหนักเกิน <laughs> สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปแกะเปลือกไข่จระเข้แบบนี้ก็ไปได้ที่ศรีราชาฟาร์มจระเข้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิวเต็มหรือยัง แต่ว่าเขามีถึงแค่เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ